เพื่อนเรารับภารกิจไอ้เจ้าตัวนี้นะมันเนื้อมันนี้ครับเพื่อน มันทำไม่ได้ก็จี้แบบ ทางเดียวนะครับดูครับ จี้แบบทางเดียว แบบ เลยโซ่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับเพื่อน เดี๋ยวรอให้มันนั่นก่อนนะเพื่อนนะ แบบนี้ โอ้ย พอก่อนพอก่อน เอา มันทำด้านนี้ไม่ได้ต้องแผลเดียวนะครับเพื่อน เดี๋ยวให้มันล้มไปนะครับเพื่อน เอาเราทำสำเร็จนะครับเพื่อนๆถ้าแบบนี้ก็แผลเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดปลั๊กให้ทีมงานเราก่อนนะเพื่อนๆ เอาแล้วก็ค่อยๆลงมาน้องรัก เดี๋ยวผมไปช่วยเอา อันนี้ก่อนครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เพื่อนๆเราจะตัดแบบนี้นะเพื่อนๆ เราขีดไว้แล้วนะครับเราจะให้เป็นเดยแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดยแบบนี้นะครับเพราะกลัวมันจะถ้าตัดแบบที่เรา เฉียงๆเหมือน ถ้าเหมือนไส้กรอกนี่มันจะล้มไปด้านนู้นนะเพื่อนๆเราไม่ไว้ใจเพราะว่า กลัวมันจะล้มไปเราจะเอาทำเดยเหมือนเราทำ YouTube เลยนะเพื่อนๆเจาะแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรา ดูสักตั้งนะครับ เดี๋ยวให้น้องชาย เดี๋ยวผมเอามือก่อนก็ได้เดี๋ยวให้น้องชาย เล่นทีหลังนะครับเพื่อน เราทำเป็นแนวก่อนนะ เดี๋ยวให้น้องชายทำ
มันจะได้รูปเขาด้วย
เจ้านี้เจ้านี้นะครับ เจ้านี้ ให้ใกล้ๆ
ได้สวย
เดี๋ยวปีกเอา
เออ
เสียบเสียบเสียบ เสียบก่อน ผมใช้เป็นเดยเป็นแนวก่อนนะครับนี่ เจาะเข้าไปให้มันเป็นเดยบังคับให้มันลงด้านนี้นะเพื่อนผมทำ YouTube ลองทดลองดูครับต้นนี้ก็ใหญ่มันนะ
มันจะยากนะ
ยากลองดู เพื่อนๆเจาะแบบนี้มันจะช้าหน่อยนะครับ แต่มันไม่ทำความเสียหายให้อย่างอื่นนะครับ เราเจาะแบบนี้นะเพื่อนเดี๋ยวเราก็มา ตัดตรงนี้นะเพื่อนครับ ตัดตรงนี้พอแล้วให้แกนมันบังคับ สองขวาเนี่ยลงมานะครับ เดี๋ยวเจาะด้านหลังนะเพื่อนๆเอา เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู คลิปที่เราต่อนะเพราะว่าถ้าทำแบบนี้มันคลิปมันยาวนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราก็ ชโลมน้ำมันก่อนครับเดี๋ยวเราพักคลิปกันนะเดี๋ยวมาต่อคลิปให้เพื่อนๆนะครับ มาต่อคลิปกันเพื่อนๆนี่มุมนี้ยากมากเลยครับเพื่อนๆนี่ดูครับนี่ มุมนี้นะครับ มันติดกับสิ่งก่อสร้างแบบนี้นะครับ มันชิดมากเลยเพื่อนอันตรายมากเลยครับเพื่อนๆดูครับ ดูใกล้ๆกับผมทำอย่างไรนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆต้องตัดปากแบบนี้นะไม่ให้มันย้อนลงมาหาอาคารนะเพื่อนๆถือว่าเราทำสำเร็จนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้โห ดูมันต้นเหมือนจะต้นเล็กแต่เอาจริงๆมันต้นใหญ่นะเพื่อนๆโอ้เราเครียดเลยค่ะงานนี้นะ ถือว่าสำเร็จแล้วครับ เลยโซ่ไฟฟ้าทำงานในเมืองมันก็ เงียบดีนะเพื่อนๆ โอ้ย ผมคงจะลาเพื่อนๆไว้ตอนนี้แล้วครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ภารกิจตรงนี้2ต้น <laughs> อย่าเอาเราเครียดแล้วก็มาติดกับอาคารแบบนี้นะมันดูแบบนี้นะอาคารแบบนี้นะมันเลยทำให้เรา ใช้สมองเยอะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ เพื่อนๆเราเปลี่ยนแผนครับเพราะว่า มันแข็งมากครับไม้สักหูเพื่อนเราก็ต้องตัดแบบโบราณแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้นะครับเพื่อน ไปแล้วนี่ เดินไปแล้วนี่ เพื่อน ดูถุงมือนี่ เราใส่ถอดมาถอดยากนะเพื่อนโอ้ไม่ได้เรื่องเลยผมไม่ซื้ออะไรถุงมือแบบนี้นะ โอ้ตายตายตายจะ ตัดพริกอีกแล้วตัดพริกจะเผลอปุ่นกันนะโอ้ยน้อง เพื่อน มันมองไม่เห็นเดี๋ยว มันไปทางนู้นอีกแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเบิก โอ้โหเพื่อน งานนี้เอาเรื่องเลยครับ <laughs> แข็งครับแข็ง
ตัวนี้ก็ห้อยเหลือเป็นญาติเหลือ หลัง ยาวไปยาวมา วันเดอร์โอเคแล้ว ที่สูงได้ต้องว่า ที่นั่นไหน
จอบเป็นลิ่มไม่ได้ ต้องทำแบบโบราณอย่างเดียวเพื่อนๆต้นใหญ่ครับเพื่อน เอาเราประสบผลสำเร็จนะครับเพื่อนๆแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ย โอ้ย เราเอาแทบแย่เลย เราเครียดเลยนะเพื่อน อย่างนี้อีกต้นเนี่ย ต้นนี้ก็ถือว่า เอาเรื่องนะครับมันติดกำแพงแล้วนะต้องใช้สมาธิหน่อยเพื่อนๆเดี๋ยว ลองดู ก็ ตัดต่ำไม่ได้นะตัดต่ำมันต้องตัดสูงครับ ตัดสูงแล้วก็ ตัดต่ำนี่ก็ลำบากนะ มันแบบเราคุบเขาลำบากนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนครับเดี๋ยวเราต้นนี้ต่อ สำเร็จแล้วครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับการปฏิบัติงานวันนี้นะครับภารกิจเรา